สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไวๆมาไหนก็ไม่รู้นะ ได้ยิน เด็กๆเขาบอกว่าแถวๆนี้เอ่อเขาจะมีการ เก็บเกี่ยวข้าว วันสุดท้ายเนาะสำหรับในรอบปีนี้เนาะ ไวๆก็เลยแบบออกมาแบบมาไกลนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสองเกือบสองกิโลเนาะ ตอนนี้กำลังตามหาสถานที่อยู่นะคะว่าเขาอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวไวๆจะ ขับรถไปข้างหน้านะคะแต่อาจถนนอาจจะขรุขระหน่อยเนาะเดี๋ยวไป ไปดูก่อนเนาะแต่อาจจะภาพอาจจะสั่นคลอนบ้างนะ คือตามหานะคะตามหาว่าที่เราจะไปเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติเนาะแล้วก็ดูธรรมชาติไปด้วยนะคะอาจจะ พูดไม่สะดวกนะคะ อันนี้ <coughs> มาตั้งจุดตรงใกล้จะถึงเนาะ นี่ไงสวนปาล์มที่เขาบอกว่าให้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปทางขวาเหรอ เขาบอกว่าให้ถึงป่าปาล์มเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนเนาะ เขาบอกว่าให้ถึงป่าปาล์มแล้วให้เลี้ยวขวา เนี่ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ตาย ไม่ไหวไม่เคยมานะ ก็มาถึงสวนโอ้มีนกด้วยเนาะ ไม่ไหวไม่เคยมาเลยนะจริงๆทางนี้ไม่เคยมาเลยนะ โอ้โห ตรงนี้ก็มีสวนปาล์มด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวขออนุญาตจอดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดินไปตรงโน้นก่อนให้เดิน เฮ้ย วังเวงไหม หืม ว่าจะจับโอ้โหดูว่าสวนปาล์ม จอด ไปไว้อยู่ในรถนะคะไม่ได้ลงนะ ทางนี้ทีไล่เนาะ เดี๋ยวก็มาส่องสวนปาล์มปาล์มเขาเนาะสวนปาล์มนะไม่ใช่สวนปาล์มสวนปาล์มเนาะ ปาล์มยังไม่สูงนะคะไวๆไม่ได้ลงจากรถนะคะเพื่อนๆไวๆจะสอดส่องให้ดูนะ โอ้มีเสียง เสียงอู้มาเลย นี่ต้นยางเหรอต้นชาติต้นชาติเนาะอาจำรู้ ว่าจะไปทางไหนเนี่ย เขาบอกว่าให้เลี้ยวขวาเหรอก็มีเส้นหนึ่งนะที่เลี้ยวขวาแต่ไวๆยังไม่ไปไปเป็นทุ่งนาเนาะ เป็นทุ่งนาเนาะถนนเลี้ยวขวาคงจะตัวนี้แหละเดี๋ยวจะไปถอยรถไปนะคะ อย่าบอกว่าโดนหลอกนะเนี่ย เดี๋ยวถ้าไวๆพบกลุ่มที่เขาอ่า ชักชวนเนาะ ก็จะ นำมาเสนอให้ชมอีกนะคะแต่ตอนนี้เรามาชมสวนปาล์มนะคะไวๆไม่ได้ลงนะคะไวๆไม่กล้าเนาะ แถวนี้ไวๆไม่เคยมาเนาะ ก็ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวค่อยๆตามหาคนที่อ่า ไวๆเรียกมานะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ก็เพลินธรรมชาติไปอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ใช้เวลาน้อยที่สุดเลย โห ไปอีก ไปอีกไกลนะเนี่ย ไหวปะ ฟังเสียงนะคะ เงียบนะคะเงียบเงียบมาก อยากจะลงไปจังเลยแต่มัน ดูเหมือนจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เนาะถ้าเราจะลงไปตอนนี้เนาะ โอเคนะ วายก็จะขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ อ่าฮะรับชมธรรมชาติ ไปนะคะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบายค่ะ